ว้าย
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
เพราะว่าจะลูกคอยตื่นแล้วพี่น้องก็ตื่นขึ้นกันแล้ว
สวัสดีค่ะทั้งพี่สวัสดีค่ะ
อากินจีนมันก็ก็ว่าไก่เป็นอ่อน
บ้าจี
มาจากไหนไปจากไหนมาจากอย่าง
โอ้ยก็มาหาเจ้าละเอาลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย้ายฝ่ายตัวเนี่ย
เป็นตาห้าเถียวว้ายแค่เป็นอุ้มบาทนี่ว่าเป็นหลวงพ่อบาทเนี่ย
เออ มาเด้อมาเด้อ
ค่ะขอบคุณยายโอ้ยเจ้าคือหูเจ้าความก็ผู้นังอยู่แท้
ว้า
คนเบิดเดินหูเจ้าความผู้เดียว
ผู้ผู้อื่นเพิ่งเขาจับควบอยู่
ฮะ
เดี๋ยวก็มา
โอตีบอก
เออท่านคนเตรียมไว้แล้วทั้งสีขาวสีแดงสีแดง
เตรียมยังละสีขาวสีแดง
เออพวกน้ำ
เจ้ากับหูจักเบาเนาะเอาซะลี่ ตลกอกหักบอก
เปิด ตลกอกหัก
โอ้ยมือซ้อเอ้ยเคียงสายไว้เด้อละ มันมันกูเริ่มเนื้อแล้วบอกพัน
เออ มือมือมือก้อยขม
จ้า
ลาดลาดขายก้อย
จ้า
ขายก้อยขายลาบ
มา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 เบากันบ่เล่นหัวมาละตลกยังกันนะ คิดฮอดพี่คิดฮอดเนาะ
อ่า
ผู้ใดมีเงินแห่คิดฮอดคัก ความคิดฮอดมันคือว่าซ้ำกันฉันเนาะ ซ้ำบ้านเกิดคอยได้เอาลี่สีบุญเรื่องเนี่ย
ที่ เอาคือว่าบ้านเกิดเจ้า
โอ้ยพี่น้องบรรลุสงวนบ้าบอโน้นม่วงโน้นไหมอยู่สาย บ้านย่างรอ ได้ค่ะโอ
เอ้อ
ยตลกอกหัก
พอตลกอกหักอีกแล้วตลกอกหักอีกแล้ว
ขอบคุณพี่น้อง
ครับ
นั่นแหละ
เออ
ถามข่าวถามข้าวกันพี่น้อง
ครับผมครับผมครับผมสาธุสาธุ
คิดหอดคิดหอดพี่คิดหอดน้องคอยกับ
เออ
เออคอยก็ไปตั้งสิบปีเด้พ่อใหญ่ชลี
ปีนี้เจ้าคือวันทวนสมบูรณ์แต่ย้ายฝ่าย
ว้ายก็ยังว่าเศร้าเหล่าเนาะ
ฮะ เออ
คน
พี่น้องเจอไว้แล้วใครจะให้วันทวนสมบูรณ์เนื้อหนัง สมบูรณ์หนังก็ยากเศร้ากินเรา
แมนเจ้าว่าถือเศร้าจริง
เศร้าเลย เออ
ขันแลนกินมันสีเฮีย
โอ้ต้องตัดที
เห็นว่าสัน อ้วนท้วนอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้นี่บ่แม่นอ้วนเขาอ้วนน้ำเด้เนี่ย
อ้วนหยัง
บวมเหล่า
โอ้ยนั่นอีเมเพิ่นมาสนับสนุน อ่ากุญแจครับกุญแจรถนะครับเป็นของรีโมทนะครับ ของใครเอ่ย เออฮอนด้าครับฮอนด้านะครับ ผู้ที่มาเอาตรงมีบัตรประชาชนมาพร้อมเด้อ ครับที่ถ่ายรูปไว้ถ่ายบัตรประชาชนไว้นะครับ
จ้าโอ้ยขอบคุณค่ะ
แกรถนะครับ
กุญแจรถหายจี
เออ
คือว่าประกาศหารถมาหากุญแจ
คือผมเป็นจังสันลูก
นะ
เดี๋ยวพ่อจะเอาไว้เอง
เออ
ผู้ใดมาเอาเอาบัตรประชาชนมาพร้อมเด้อจะได้ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
จ้า
เพราะว่าอันไปกดปั๊บไปกดได้
เออ
ไปเลยนี่
เออคันรถเสียก็มาจับพอสลีรถเด้อ
นะ
หลักฐานอยู่น้ำเล่านี่ละ
ต้องบัตรประชาชนมาบอกเดี๋ยวไปเจ้าไปเจ้าไปอยู่ไหนก่อน
โอ้ยกรุงเทพพุ่นละเนาะ
อยู่กรุงเทพ
ไงชลี
บ่ไทยเดี๋ยวอยู่บางเพียง
โอ้ยเว้าไทยละเนาะ
ที่
โอ้ยพอไปกรุงเทพเที่ยแรกเอาซะเลยเอ้
เป็นยังไงเป็นยังไงบนทุกบังเนี่ย
ย นั่งรถทัวร์จากศรีบุญเรืองไปฮอดกรุงเทพ
เออ
ใครก็ปวดเยี่ยวตั้งแต่บขสศรีบุญเรือง
เออ
บ่ไหวเสร็จแล้วเอา
เออ
นั่งรถทัวร์อดไปเนาะ
เออ
พูดน่ะเขาไปจอดอยู่โคราช
เออ
คอยปวดเยี่ยวแห้งเสร็จแล้ว
เออ
เขาเปิดรถได้เขาก็เงียวแมงใส่ล้อรถเลย
เออ
เอ็รถจังไหนด่าข่อยแม่
ดาบา
ห่วยไม่ไงเจ้าจังไหนไม่เงียวใกล้เถอะพะนะ
เออ
ข่อยกระดาไปเร็ว
เออ
เงียวใกล้แม่เมื่อกี้กูอดมาแต่ศรีบุญเรืองกูจะ จังไหนจังว่าข่อยเงียวใกล้
เออ ความหมายเขาว่าเจ้าเงี้ยวใกล้รถ
โอเค
เออ
วันนี้วันนี้สิ
มันยังไง
วันนี้วินรถเดี๋ยวบัดเนี่ย
บินรถ
ไปฮอดปุ่นหมอชิด
เออ
วินรถจะกินหมักม่วง
เออกินบักสมทุกจีช่วง
คน คนมันสิหักเนาะ
อืมอืม
กินบักม่วงขึ้นสิไข่วันนี้ไปซื้อบักม่วงได้บัด ภาษาเขาสิเอิ้นบักม่วงคือบ้านเฮาบ่เนาะว่าซั่น
เออ
เว้าไทยเด้ข่อยก็ได้
เออ
แม่ค้าเด้ ดัดจริตจังนั้นแม่ค้า ขายไงเนี่ย
เออ
ตีเนียนกบเกลือน
เออ
แม่ค้าก็เลยว่าเอาอะไรคะ เออม่วงเนี่ยม่วง
เออ
ต้องเว้าพันๆหรอม่วง
เออพวก
อืม
เขาวางได้ปะ
ว้ายจังไดล่ะตอบบางสิใบละสิบห้าค่ะว่าซั่นโอ้ ไฟก็ปาด โอ้ยอีหลีบักม่วงกรุงเทพบ่คือบักม่วงบ้านเฮา ขนาดใบมันยังสิบห้าซัวเบิดรวยสิว่าสามสิบบาทพุทธิ
โอ้เจ้าบ่เข้าใจ
อย่าง
คำว่าไปคือหน่วยล่ะ
โอเค
เจ้าบ่เข้าใจซื้อหรอก
ค่ะหลังจากนั้นก็มีผัวอาสลี
มีผัว
มีผัวได้ปีหนึ่ง
เออ
ก็เป็นแม่ไม้อีกแล้ว
เป็นยังไง
เป็นไม้แข่งกันกับแม่นกเลยแม่ไม้ป้ายแดง
เป็นยังไงจะได้เป็นแม่ใหม่
ผัวตาย ขับรถต่ำเสาไฟมาเครียดให้คอย
เครียดยัง
เครียดให้คอย
เครียดยัง
ที่มามันล่ะคอยไปพ่อถุงยางอนามัยคอยก็เก็บได้คอยว่ามันอีหยังว่ามันลูกอม
เออ
คอยก็ไปไว้ในกระเป๋า
เออ
มันไปสอบพ่อมันว่าคอยนอกใจมัน
เออ
มันละเครียดกินเหล้ามาเมาได้มอเตอร์ไซค์แงนต่ำเสาไฟข้อหักตายก็มอง
โมโหนี่พาโตตกต่ำ
กันนั่นแหละ
อย่างเนาะ
คอยใจให้โอ้ยสมน้ำหนานะแม่
เอาคือสมน้ำหนาปะ
สมไม่ลดแล้วเสาไฟเสาบักไงมึงบ่เห็นเนาะ บัดถุงยางน้อยๆอยู่ในกระเป๋าไปไหนมันคือเห็นสนอ
โอ้
มันบ่มีเหตุมีผลในความโมโหเนี่ย
เออเออ
แม่นบ่แต่ว่า
เออโมโหนี่พาโตตกต่ำกันจังว่า
แต่ว่าข่อยก็พ่ออยู่ดอกเอา
เป็นจังไง
เขามามันกับอันความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปตามวัยเนาะ
ว่าคณะอย่าง
อืม
อย่าให้แอดมินบอก
สิแม่นเอาเงินให้เฮาแล้วบ่ สองแห่งก็บอก นะคะ ประกาศโอ้ประกาศขายบักม่วงใบละเท่าไหร่คะ โอ้ใครใครที่เมาเหล้าไม่สั่งนะคะมีมะม่วงนะจ๊ะ
เออ
อ่าใบละเท่าไหร่คะ
ไปแล้วสิ
เหมาหมดได้เลยนะคะ
ค่ะครับ
ค่ะ
มีเกลือมีเกลือให้จำว่า
จ้า
มีเกลือบ่มีพริกเกลือบ่
นี่ ประกาศขายบักม่วงมียาขอนพร้อม
เออบ่ต้องไปเฮ็ดจังห้องมือนี่ขายผมมองอย่างเดียว
เออขายบักม่วงเด้ออันประกาศให้เลยเด้อไปได้เสียเงินให้ละบัดเนี่ย มันคือส่งโดนแต่นาเถอะละบัด เอาละพ่อให้กันได้ละละเงินก็ได้
โอ้ยอย่ามาตนเรามาเด้อคันสิให้ก็ให้เด้อ
ถือจนมือดำก็มองไปเงินกัน ได้ ประกาศบักม่วงเด้อไปซื้อให้เราเนี่ย เออมาขายให้เราเนี่ยโอ้เจ้าอยากกินบักม่วงโอ
โอ้ค้นขายบักม่วงคนขายบักม่วง
ยบอก บอกคนละเรื่องสะพอเราบอกเงินให้ยักเทือ แม่ค้าขายบักม่วงเอาบักม่วงมาให้เราเนี่ย คนละว่าเป็นเรามาขายบักม่วง สะพอเงินบ่มาหอดข่อยยักเทือ
พ่อเจ้าว่าเข้าใจไงนี่แหละขอเจ้าเจ้าว่าขอจะสมใจโยหลังจากผัวตายไปเห็นหยังบัด
เออ โอ้ยคนเฮาก็เฮ็ดให้สมไว้เจ้าของเขาแล้วก็เขาวัดเขาว่าตัว
เออ เขาวัดเขาว่า
เป็นแม่ออกคำวัด
ฮะ
แม่ออกคำวัด
คำแบบไหน
คอยสิล่มคอยเลยคำวัด คำสาระ
เจ้าว่าเข้าใจคำว่าไม่ออกคำ
หยัง
ไม่ยังอีกบัด ขายบุกม่วงจริงๆอะไร
ใช้รูปเอาเงินโอ้ยุคโซเชียลครับ
ถ่ายรูป เออ อย่าไปจิตได้เจอเลย
ว้าย เฮ็ดปานกระต่ายเฮ็ดเพเว
ที่โอ้
เป็นไม่ออกคำวัดซุมือนี่คอยเฮ็ดกับเขากับน้ำไปถวายพระ
เออไปจะหัดจากเพศ
ฝีมือคอยดีเฮ็ดกับเขาผู้ใดก็ย่องคอยไม่ออกทั้งหลายนี่แพ้คอยเบิด
แสบไหล
เออบางเพศนี่อ้อมหอยไปถวายหลวงพ่อ
เออ
จนหลวงพ่อว่าโอ้ยอ้อมหอยผู้ใดน้อ มันคือแสบแต่น้อหอยผู้ใดน้อว่าสัตว์
หลวงพ่อว่า
เออพยักได้หนาขอยเลยตอบว่าโอ้ยหอยคันนี้
ฮะ
หอยคันนี้
แม่หนังหอยแค่นี้
จับจับ
แม่หนัง
มันจะเป็นอีกกันหน่อย โอ้ยพอเราบอกพอเราบอก
เจ้ากระไร
ไปหยอกเล่าดีดี
เราเคยหยอกกัน
พระคู่เด้
ฮะ
เป็นพระคู่
เป็นพ่อคู่
บวชไม่ได้เป็นพระคู่
บวชไม่เป็นพ่อคู่
เออ
บวชไม่จังไหนเป็นพ่อคู่
เอาพระคู่กับพระคู่เราสิเถียงให้กันอยู่เนี่ย
ว่าพระตัวจะได้เป็นพ่อคู่ต้องสิบพรรษายี่สิบพรรษาจังไหนเป็นพ่อคู่
เอาสร้างเถียงกับพระคู่กับพระคู่ไปยังเขาเอิ้นพระคู่เบิดบ้านเนี่ย
เป็นจังไหนจังไหนเป็นพ่อคู่
โอ้ยเราเป็นครูสอนนักเรียนเราเล่าไปบวชเขาเอิ้นพระคู่ โอ้ยจะสิเถียงอยู่นะ
พอมันแต่งตั้งที่สะดอกได้เป็นพระครู่น่ะ
มือเศร้ากับพิษกัน
พิษก็ไป
ใส่บาตรให้พระครู่นี่ละ
พิษกันอีก
เออบิณฑบาตหน้าเขาก็จังสิใช้บาตรเนาะ
เออ
จังได้เราเว้าให้ใครไหม
เออ
ไม่ออกไปมือใดก็จะใส่ตะกล้วยหลาย
เออ
มกหัวกันให้มันมีแน่ขนาด
หลวงพ่ออยากมกหัว
เออใครใจให้ปะท้อมันก็จะสวดเอาสวดกินแท้สิหรอก
เป็นพระ
เออ
เทศกินเทวที่
ไม่ใครก็มาแล้วแล้ว
ว่าไหน
มกหอกมกหัวก็มีดอก มีตัวมกอันนี้ล่ะ มกนี่
หลวงพ่อว่าไง
โลกก็บ่ยอมแม่
หลวงพ่อ
เออจังได้หรือมันสบงขึ้น
เออ
เอานี่ไม่คัดหมกพนา
หลวงพ่อพระครู่น่ะ จนช่างมาเนาะ
โอ้นี่ ผู้ใดโทรมาเนาะมันนี่เนาะ
เอาผู้ใดโทรศัพท์ โทรศัพท์
อ๋อเหรอ เดี๋ยวจะเพิ่งกวนนะรับโทรศัพท์ก่อนถ้าไม่มีเงินอยู่ซื่อๆอ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ฮะ
แบงค์ร้อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแบงค์ร้อยมา ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยวัยรุ่นได้เลยวัยรุ่น
เออ
โอ้ยวัยรุ่นแขวคือบ่มีเนาะวัยรุ่น
เอาวัยรุ่นเด็กน้อยมันไม่แขวหรอกถูกแล้ว
ข้าเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าเดี๋ยวโอ้ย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  กูละสั่งเว้ย ขันบ่เห็นแกเงินกูบ่ไปเล่นน้ำเดียวกัน
โทรศัพท์บอกกับบ่ได้
โอ้โอ้ ยเดี๋ยวพ่อได้วางสายอยู่
เออ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะรับโทรศัพท์ไป
เออ
ฮัลโหล คิดถึงใช่ไหม
โอ้
ประชุมอยู่ใช่ไหม
เออ
ได้ได้ยินว่ามาหาเสียงอยู่อุดรด้วยแหละ
เออ
คิดถึงนะ ไม่ไหวแล้วนะ พรุ่งนี้นะเจอกันสามโมงเช้านะ กลางวันก็ได้มันอึดอัดมันไม่ไหวแล้วอยากผ่อนคลายอ่ะ นะ
สามโมงเช้า นัดกันแล้ว
นัดเด็ก
ไปละโทรมา
กูบ้าแล้วเนาะ
สสตัวนี้ไหม
พูดเล่นนะ
โอ้สสผู้แทนราษฎรนี่บ่
บ่แม่นผู้แทน
สสหยัง
สูบสวม นี่ผู้บ่าวดูดสวมจ้ะ
โอ้
คันบ่ดีนั่นเขาก็กันยังว่าอึดอัดอึดอัดไม่ไหวแล้วนะอยากระบายนั่นดิ
คนเฮาเราขัดตั้งคนตั้งทำมาหากินอาชีพไปอาชีพมัน
จ้ะ
ซุปดูดสวมแล้วบ่สุฟังเด้อ
ไม่หยังอีก
คันเมื่อใดบ่ได้ไปสูบสวมนี่กินเขาบ่ได้
เป็น
บ่ได้กินสวม
บ่ได้กินสวมกินเขาบ่ได้
เออเอ้ยกินเขาบ่ลง
มาสิยาก
เฮ็ดจังได
เมื่อใดบ่ได้ดูดสวมกระโจกดากแล้วก็มาดมแล้วก็กินเขาโอ้ย ข้าไปบอกไปทั่ว เอาดิ
เอ๊ะ
เมื่อนี้เรียกอีลาตั้งใจเอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องสีบุญเรื่อง
เอายังอยู่บ่เสียเองยังอยู่บ่
ว่ายังจังได
เอาคือว่าบ่ยอมตายแล้ว
เอาก็ค่อยได้รับหน้าที่แทนเล่าไหม
เป็นหัวหน้า
เขาเอิ้นหัวหน้าหรอกเชยให้เขาเอิ้นบอส
เอิ้นจังซั่น บอดไฟ
เอาบอคอลฟิลไปขายให้ข่อยเนี่ย
โอ้เด็กอีรานยังอยู่พระเอกนางเอกครบ
จ้า แม่
เออจะฟัง
อยากฟัง
จะฟังหมอลำเรื่องนี้
พี่น้องอยากฟังบ่ค่ะขอเสียงปรบมือให้นะคะ บ้านอาจารย์
เอกเด็กอีรานมาแล้ว
พี่น้องเอ้ยโอชาเลี้ยงเลี้ยงอีล่างได้เพิงหาเทบุญทรงอยู่ย่างเสียกับเพิงฮาวสากแรกพี่น้องพบกับพระเอก โอ้ยเบิ่งจังใดกะงามเนาะลูกเอ้ย ว่ามันพระเวสสันดร ลีลาการก็จบจากราชภัฏอุดรธานี นี่นี่นี่ทาฟอนเป็นตาหัก
เดี๋ยว พระเอกบอก
แน่
พระเอกมันคือแมงมุมเถอะ
โอ้ยเอาตาสีท่วงพระใหญ่นี่ก็ได้
ลูกตาเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
กินบ่เป็นอยู่บ่นอน
บอดบอด พระเอกคือปากกว้างเถอะ
เอาการร้องเขาก็ต้องอ้าปากกว้างๆให้มันชัดมันเจน
โอ้
การร้องเพลงสิมัวแต่ยานผู้ให้สิมาเก๊กรอมันเสียงมันบ่ได้หรอกสิเออ
ไก่ห่วงในน้ำสาวตั้งแต่เขาหลังประดังสวงก็เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังก่อนครับ โอ้โอ้ ขอโทษขอโทษครับจัดให้ครับจัดให้ครับ พระเอกพระเอก
ครับ
ทั้งนี้พอเห็น
เอา เออเออมามาลูกกันสี่ขันรอแน่มือแต่พูดอยากเห็น
ทั้งนี้พอเห็น
ใจสิวะ
อะไรก็ยายโอ้ครับครับครับ
อะ
โทษโทษโทษมันอยู่คนละฟังกูว่าแล้วเนาะ
เอา
โทษนะครับเด้อพระเอกพระเอก
ครับ
ทั้งพี่พอเห็น
เออไปให้มันทัวมันถึงลูกอ่ะ
ทั้งพี่ผมพอเห็น เนี่ยผู้เสียได้ไล่นี่นะคนพอเห็น
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
โอ้ย
นั่น ตาดีดิ
ทางไหนหมดเลยทางไหนหมดทางไหนหมดพระเอก
โอ้แม่พาแม่พาจากสีชมพูโอ้ถอดเกือบกัน
เออ
หมอลำมารยาทดีถอดเกือบ
มารยาทดี
เกือบเกือบบูดตัวนี้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอ อเห็นบ่พี่น้อง ไม่หยังล่ะ
มาอีกแล้วแม่โอ้โอ้ท่านใดเดียว
ไม่ยังล่ะ
โอ้
ถ่ายรูปสิ เอาคันถ่ายรูป
อืม
เดี๋ยวเอาเงินกันแม่โอ้
ไอ้บ้าเนี่ย
เอา
ห่วยผู้ยุทธทางหลังเอากระสอบมาให้พระเอกกูแน่
ค่าหยิบสุดมานะ
สิได้หลายอยู่รอบอย่าง
อะ พระเอกพระเอก
ขอบคุณพี่เรด้าด้วยนะ
ว้าย
โอ้ย
ตายดากะขาดก็ดากโอ
โอ้ย้
ย ถุงเท่ามันซักมาแล้วบัดนี้เอาตัดไป
โอ้ ยางเอาเบิดขึ้นกันเลยเด้อขันเงิน
ปาดยางเอาว่ามันเก็บเห็ดบัดเนี่ย
ขอบคุณ
อืม ฮะ โอ้ยคันคอยลงไปก็เสียงสาวสลัดละ คนสวยเป็นตะกอดปานนี้
รับรองว่าเจ้าบริขึ้นมา
เออ
ขอบคุณครับ
โอ้
ตาโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่กูให้กูเป็นพระเอกนะเมื่อไหร่นะ
ฮะ
เมื่อไหร่กูเป็นพระเอก
ปาดเห็นบ่เห็นบ่ไดมอนด์กับไดมอนด์เถอะเว้ย
ครับ
เออ
ใจสิว่า
โอ้ยมาหากินง่ายเถอะก่อนเดียวใจสิว่ายสิว่ายอยู่ไหม
เอาพูดทางไหนเด้อพูดทางไหนเลยจะลืมขวัญนี่เด้อ มันถูกยังได้เงินน่ะ
แม่แม่แม่
ฮะ
ฉันว่าหอมแก้มแน่ว่าท่าน
ฝากหอมมาฝากหอมมาลูก
รับฝากมารับฝากมา
อ๋อ
กูไป
โอ้ยลูกข้าเจ้าที่ใคร
กูไปก็ได้เก้ากูคืน
โอ้ย
โอ้ยพี่บ้าพ่อกันกันเนาะ มันเราคนพ่อปันกันเด้บ้าเนี่ย
โอ้ยมาเล่นดูๆเด้อหนองบัวลำพูเด้อ โอ้ยเงินใบลอยพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวมื่อหนาต้องกูต้องเป็นพระเอก
บัดนี้ล่ะกูสิได้คิดเปอร์เซ็นต์น้ำทากูยืนทา
เลข
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย ห้าแดกดาบเอ้ย
ผมพ่อเศร้าแล้ว
ไปได้เด้อแม่
ไว้ใจไว้เลย โอ้ก็แล้วกัน
โอ้ตาย กูว่าแล้วไม่แห้งไหล
ศาสตร์ ศาสตร์ผู้ใดพื้นนี่
ว่ามันเสียบหำมันเหรอ
ขอบคุณครับ
มันเป็นอย่างละสัตว์
อืม
เป็นโทษศาสตร์ระบาดอยู่ เจ้าของเสียลมเจ้าของขาลอย
มา โถ
เออ
อืม เป็นยังไงเป็นเป็นไทยกูเต้ยขันบ่
นี่ยัง มือมือเขาต้องบอกกันไหมเด้อ
เออเป็นยังเราพ่อใหญ่เสรี
กูจะเป็นพระเอกบาดเนี่ย
ที่เปลี่ยนกันวะที่
แล้วกูจื้อได้หัวใจไว้
เดี๋ยวเด้อถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
อืมนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ประกาศประกาศ
ประกาศยังล่ะ
พระเอกขึ้นห้างด่วนนางเอกจะออกแล้ว มันอยากออกแล้วมันจะใส่ซีกไหมล่ะคุณ
ประกาศเด้อกุญแจรถเด้อ
ฮะเออประกาศให้เพิ่น
เออกุญแจรถเป็นเอกของเงินที่หมดที่หมด
อืมกุญแจรีโมท
ครับของบริโภค โตโยต้าบ่
โอ้ไปเรียนสั้นเขาสิว่า
อืม
หรือฮอนด้าฮอนด้าเนาะ
ใช่
ฮอนด้าฮอนด้า
ฮอนด้า
เออต้องเอาบัตรประชาชนมานำเด้อ
จ้า มาลูกมา
เฮ้ยเฮ้ยเกือบมึงเกือบมึง
โอ้ลืมเกือบลืมเกือบ
โอ้เกิบแล้วบัดเนี่ยโอ้ยพระเอกกูเคยเห็นแต่พระเอกลืมหมวกมันนี่พระเอกลืมเกิบ
ขอบคุณครับ
ป๊าดขอบุญขอบุญพี่น้องสีบุญเรื่อง
โอ้ย ขอบคุณคร
เออมีแต่คันหาคนแพง
บ
จังสี่ละไอ้
โอ้ย
เสาลำได้แล้วก่อนเนี่ย
คุณอาป้า
โอ้ ย
ด
ขอบคุณครับ โอ้ยท่านได้เบิร์ดท่านได้เบิร์ด
มาของแปลกก็บ่บอกกันเนาะ เอาที่สีบุญเรื่องมาของแปลกก็นี่แม่
ยังหมุนว่าเศร้าอยู่บัดเนี่ย
ขอบคุณครับว่าเป็นไปทางว่าเป็นไปคณะอื่นแล้วพนะ
เออ
เอาฉันบ่เป็นตะ
ขอบคุณครับ
บ่เป็นตะมึงไปหลายขนาดแท้
เออ มึงจะขึ้นดีจี
นั่นระวังลูกระวังโอ้ย
จักของดากไปทั้งพูด
จัก
มาหามึงก็ว่าหุ้มหุ้มปุ่งเจ็บ
เอารวบรัดตาตอนรวบรัดตาตอน
โอ้ย
สองล่ำกูบ่ขึ้นนะมัน
นางเอกใจห้อน
เออ
คิดฮอดพระเอกยางหล่นเดียหลาย
เฮียเฮียสาบาทกับไฟไฟเนาะ
แค่แม่นมึงอยากจะกูลอยเงินมึงเนาะ
ผมตัวบุญสู้สนอกพี่น้อง
บุญสู้
บวชอยู่วัดนี้หลายฝ่าหลายปีแล้ว ท่องไขว่าสิมาเกิดเท่านี้ท่านได้มาเกิดอยู่ท่องไขบุญสู้ก็เลยว่าสินางถ่ายอยู่นี่สนอกครับ
นี่ละความหักความแพง
ปานดำนางยางคง มาไก่โฮมโพสี
อีนางเอเอก ล้ำมึงก็ล้ำซื่อๆมึงเป็นยังยางวนลงคุงลงคุง
จ้า อ้าวจะมาฟังก่อนล่ำฉันกี่ยาย
แม่ยังล่ะลูก
ปานดำน้ำยางคงฮะเด้
เอ้ย ยายยาย
ฮะ
อีนี่โดดลงไปว่าข้างล่างบ่ได้หรอก
เป็นยัง
มึงมึงมัน ที่ว่าปานยศบักต้นกูติดว่า
ไอ้บุญสู้ พี่บุญสู้ ปานดำพี่บุญสู้
ไป
แม่งรถแจ้ไว้ตำหมามาเนี่ย
ตำข้างตำเนี่ย
พี่บุญสู้
เอามันคืน
อ่ะลุกป่ะพี่
เอามันคืนเออ
ลุกป่ะ
เออ
ยืนซะพี่ยืนเพียงเชียงเชียง
เออ
เออ เมื่อยป่ะพี่ โอ้ขึ้นหอดป่ะ
ขึ้นฮอดลาย
ขึ้นหอดหลายโอ
ใส่ว่าป่านสิมาเกิดหาพี่จังโดนแล้วเป็นหยังป่านขึ้นหัวตะมา
้ ป่านมาบ่ได้
เป็นหยังล่ะน้อง
ป่านออกจากหีแม่บ่ได้
โอ้ย
ว้าย
มันเป็นหยัง
ช่องคลอดแม่ป่านบ่เปิดแม่พ่อ หัดข้อข้าจะรออยู่หน้าแหลกจะว่าตาย
เปิดจะเปิดเปิด
ใส่ไม่พี่กอดพี่หอมจากบาทเนี่ย
นี่ละความหักความแพง
เออสามชาติสี่ชาติก็ยังจื้อกันได้
ลงสาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา ไอ้บุญสู้ สู้พี่
พี่สู้ ไปยืนควักอีหยังอยู่หันไวๆอยู่เถอะ เป็นไงเจ้าค่อยเอิญบอกปาก สู้
ไว้
สู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเจ้าค่อยเอิญบอกปากแท้
มึงเป็นบ้ายังมาตีกูวะเนี่ย
เอาก็ก็เอิญเจ้าให้เด็กพี่
เออจาก
เอิญพี่บุญสู้
บุญสู้จังไงกูว่ามันบุญสู้
เอาเจ้าเป็นไผ่
บุญลี
โอ้ยอีนางเอกมันสายตาสาน
โอ๊ยแม่สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไปหน้าดิ
บอดบอดมึงจะว่าแม่ไหม
ยุใส่
พูดพูดพูดจูจีกันอยู่พูด
โอ
ส่ง้
ย
เห็นบ่
บักสู้ มึงหลับว่าย่านอย่างติดมือมึงจักหน่อยเนาะ
เห็นบ่
พี่
บทบาท
พี่จ๋า มาบุญสู้
เมียน
ไอ้บุญสู้เขาต้องเจรจากันเลี้ยงมันบ่ทันแล้ว เอาคุณเต๋ จากสิทำจังไดแล้ว น้องสาวโตนั่นมัน ลื่น บอกไปมาผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นี้อย่าฝันพ่อสิแต่งงาน มึงอย่ามาหนาด้านหาสั่งเรื่องอับปีจันสีไอเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลฉัน คนคือกันยามนาเหลือแห้งหลงศรัทธาอีปานว่าสมึงแข็ง
โอ้ย ก็ส่งแห้งไปนาเถอะ
ไอ้บุญสู้ว่ามาบังแทง
ควบคุมบ่ได้
แย่งเอานาดื้อๆขันมึงตื่นกับส่วน
ตายมันเข้าใจ
ห่วย
บ้า
ห่วย เมื่อหนามก็แบบบกตกประหอบเนี่ย
อีป่าน
อะไรยายจันสี
กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกประอยู่เนาะไฟตัณหาสิงสู่สร้างสิมาหนาด้านมาหารแย่งผู้บ่าวกู
เออ
ซ่าหยังมีป่านอยู่หน้าผากกูเฮงมีอยู่ดากูนี่แม่ไทยมาขายมาแจกกู
เฮ้ย เฮ้ย
ยาย
เฮ้ย
จันสี
โอ้ย
ไว้
เฮ็ดก็เฮ็ดคือโพด
คืออีหยัง
คืออันนั้นล่ะ
คือหมออ้อยตี
อันน้อย อันน้อยเนาะ
นี่ไอ้บุญสู้ผู้นี้นี่ ไม่หยังอีก
เขาอยากจับมือว่าท่าน สตาขาดแล้วเมียนี่ว่าแล้ว
จับมือไหนเกาะ จับเบิ้งดูล่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่หยังก่อน โอ้ย ไม่งั้นจะพามาตีจับแล้วก็มาตีหมอลำ อยากเฮ็ดอีหยังของเจ้าของแห่งหลายก็เฮ้าอีก แม่นโพด บ่เสียจังได เอาแล้วจังไหนเจ้าก็มาเปิดเบิ้งหีหมอลำเนี่ย โอ้ย โอ้กูมานายแท้
มาเถอะยายจันสี
โอ้ยสิว่าแม่หนองมอดจะไหนนี่เขาพาแล้ว ตี จะบ่หูจักบอกเผานมงู นี่อีป่านมึงหูจักบ่เนี่ย กูมาวัดมาว่ากะย้อนกูมากลากกูจังคอยมา
หนูกะมาเก่าก็ย้อนเล่านี่ล่ะยาย
ของกู
โอ้ยกะจังว่าขวางกู
โอ้
มึงเสียความเป็นใหญ่
มึงไปอยากจะคอยมาลืนความกู
อันนี้ไอ้บุญสู้ของป่าน
ของกู
ของป่าน
ของกู
กะจังว่าของป่าน
ของ เดี๋ยว
ของมึงตีใหญ่
เออ
ของ
โอ้ย
ฮะ
พ่อตาก็เรียกพ่อโต
ของมึงเจ
โอ้ย
พ่อตาก็เรียกพ่อใหญ่บัด
ปาน ปานอุดรไปเซ็นไดล่ะ
พาน้องวัวไปนี่ละยาย
ว่า
เออ
มึงเก็บกดมาแต่ใส่มึงขึ้นตีกูแห้งแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
คนหัวดีดี
ฮะ
อีแม่แล้วเขาหัวดีแท้
เออตีลงหัวไปไหนก็หัวไปนั่นเนาะเอาตีมาด้วยยายหัวบ่
ฮันแม่ โอ้
หัวบ่
หัวแล้วนะผู้นั้นแล้วยังหันใจบ่เศร้าอยู่
อู้ อุ้ยเอาอีกจักเชียก็
แม่จะเศร้าหัวจกขอจ้างร้อยนึงเอ้า คอยเก็บเรา
มึงเอาหางไก่มาเตะหัวอย่างยาย
ห่างไกลเมียงจังได
เป็นเจ้าไหน
หมอยกูเต้นนี่
เดี๋ยวเรา
ว่าแม่มันหลดแล้วมามาดอก
พ่อ
เอา
มานี่
เอา
เจ้าผู้เฒ่าผู้โทเนี่ยมาตัดสินเลยทุกคนเดี๋ยวนี้เลยนี่
เอาปั่นช่วยปั่นแล่น
มา
ปั่นช่วยปั่นแล่นเราชูกระไดผู้ใดก็จะได้ผู้ใดก็จะได้
ก็อยากได้แหละพ่อพอ
พระเอกผู้เดียวเนาะก็กูจะปั่นให้
เออ
ตัดปัดขาด
เดี๋ยว
แบ่งครึ่ง
ก้อนจิตาอีหยังกระจ้าง หมาเหยียบตีนกู
กูอย่าตีนมึง ตัดขาดปัด ทั้งทั้งไหนอีนี่
เขาจะให้หนู
เออตัดขาขาดปัด ขาสองขานี่ให้อีนี่
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว อันมองนี่นี่เอาไปให้ยังเนี่ยยกไปให้ยัง
เออ
มองนี่กูจะเอา
เขาขากันกันว่าอันนี้เดี๋ยวเอาไปหยังพอ
กูจะมาเติมของกู
สมโอ
จ้า
แล้วก็จะเอาไปเติมของเล่าหันละ
เอาไปตื้มให้หยัง
เนี่ยว่าพญาชาลีแล้วคุยหน่อย
จะประกาศ
ค่อยหน่อยเจอ
พี่น้องจงจับเบิด เออ
อันอันเนี่ยพี่บุญสู้นี่ของหนูนี่
ไก่ว่าของ
เอาจูบอลแล้วสิ
กะจ้าว่าของกูได้สิยาย
มันเป็นแม่มันหยัง สู้เป็นหยัง ปัดซ้อมคือว่าเป็นจังซี่
ปาน
ฮะ
มึงเอาโลดเด้อ
โอ้ย มึงอย่าดิ
มันซ้อมคือว่ามีสุขหัว
กูหักดิ
หักหยัง
หักเงิน
ไป ไปแต่งตัวไหม
ไปแจ้งตัว
ปานมึงเอาโลดแล้วกูว่าเอาดอกพระเอกดังวือโคตร
ขอบคุณคร
กินบัตรเผลอ ขัอบคุณค่ะ
บ
ขอขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ครับแฟนๆครับส่งต่อความสุขกับโชว์ในช่วงต่อไปจากพวกเราทีมงานเสียงอีสานครับ